แล้วครับ อีกสักครู่หนึ่งครับ จะเข้าสู่พิธีการกิจกรรมในวันนี้นะครับ กับกิจกรรม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
นาที ตรงหน้าไป มาลง และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตรงหน้าไปหัด มาลง
พระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายอดิศรอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการและประชาชนชาวไทย มีจิตสำนึกต่อสาธุนอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียการแก่ประชาชนชาวไทย ความว่า สุขแห่งอาณาราชต่อตลอดไป สะท้อนถึงพระราชปณิธานปลูกต้นไม้เนื่องในโอกาสวันต้นไม้ประจำปีแห่งชาติ พุทธาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
นพภูมิบา
นายครับใจเย็นครับ มีอีกไหมครับนายอยากปลูกเพิ่ม โอเคครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวให้นั่งประจำหลุมของท่านที่จะปลูกนะครับเดี๋ยว
มือที่รินมือที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่คิดจะให้